ปัญหาน้ำป่าและดินสไลด์ไหลทะลักท่วมชุมชนในพื้นที่ตำบลกมลาอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าสภาพปัญหาอยู่ในระดับวิกฤตเพราะในแต่ละครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหลายร้อยครัวเรือนและหากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขโดยเร็วก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวในพื้นที่ นายสันทัด คุ้มมิตรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกมลารักษาราชการแทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกมลาระบุว่าการแก้ปัญหาน้ำป่าและดินสไลด์ไหลทะลักท่วมชุมชนกมลานั้นเป็นเรื่องใหญ่ทั้งในเรื่องงบประมาณและอำนาจในการเข้าไปบริหารจัดการอย่างกรณีการรักษาความสมบูรณ์ของป่าเทือกเขานาคเกิดซึ่งเป็นพื้นที่สะสมน้ำขนาดใหญ่นั้นอยู่ในการดูแลของกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลกมลาเองก็มีแผนปฏิบัติงานในการรับมือภาวะฉุกเฉินดังกล่าวในด้านมาตรการการป้องกันองค์การบริหารส่วนตำบลกมลาให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลลำรางคลองสาธารณะไม่ให้ตื้นเขินไม่ให้มีสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อให้มวลน้ำในช่วงที่เกิดฝนตกหนักไหลลงทะเลได้โดยเร็วที่สุดรวมทั้งมีมาตรการแจ้งเตือนภัยต่อประชาชนด้วยระบบเสียงตามสายซึ่งกระจายอยู่ทั่วทั้งตำบลและผ่านระบบโซเชียลออนไลน์
คืออย่างนี้ครับ ปกติแล้วการป้องกันเนี่ยนะครับ มัน <coughs> มีอยู่ 3-4 ขั้นตอน ก็คือ 1 การเฝ้าระวัง กับก็เฝ้าระวังจากอะไรครับเมื่อมีเกิดการฝนตก ติดต่อกัน เป็นเวลานานอย่างเงี้ยนะครับเราต้องมีการเฝ้าระวัง แล้วก็เฝ้าระวังอย่างเดียวไม่ได้ต้องแจ้งเตือนนะครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เรามีเครื่องมือวัดที่ว่าอาจจะเป็นกระบอกหรือเป็นเครื่องมือวัดความเร็วลมวัดความเร็ววัดปริมาณน้ำฝน นะครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราบอกว่าอย่าง100 มิลลิลิตร เป็นตัว indicator ตัวบอกว่า คุณต้องแจ้งเตือนเลยนะครับเป็นตัวชี้วัดว่าต้องแจ้งเตือนนะ หรือถ้าเราใช้ ดุลพินิจว่า ถึงแม้จะไม่ถึง จุดนั้นนะแต่ว่ามันตกอยู่แช่อยู่นานแล้ว
น้ำเรื่องแดงแล้ว
น้ำแช่ไม่ถึงหรอกไม่ถึง100 มิลลิลิตรหรอกแต่ว่ามันตกแช่เป็นเวลานาน เราก็ต้องแจ้งเตือนให้ชาวบ้าน รับรู้ แล้วก็ alert เขาตลอดว่า คุณจะต้องเตรียมตัวนะ เต <laughs> รียมตัวเพื่อที่จะอพยพเตรียมตัวเพื่อที่จะยกสิ่งของมีค่าขึ้นไปเก็บในที่สูง นะอันนั้นในเรื่องของเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เราต้องใช้แผนเผชิญเหตุนะครับแผนเผชิญเหตุก็มีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ บุคลากรเราต้องเตรียมไว้ให้พร้อมเพื่อจะรับกับการเผชิญเหตุ
ของอบต
ในระดับของเราก็มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีค่อนข้างจะพร้อมเหมือนกันนะครับเหมือนว่าจะเป็นเราได้รถ
แมคโคร
แมคโครเข้ามาแล้วนะ เราได้ รถกระเช้านะเราได้รถ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของการเข้าพื้นที่ รถโฟร์วีลของเราแม้แต่รถกระจายเสียง เพื่อให้ชาวบ้านเป็นโมบายให้ชาวบ้านได้รับรู้รับทราบว่าสถานการณ์ขณะนี้อยู่ขั้นไหน นะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นแล้วเมื่อน้ำลดแล้ว ก็เข้าไปแผน กู้หรือว่าฟื้นฟู แล้วก็เยียวยา
ขณะที่การดูแลเยียวยาพี่น้องประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลกมลา ก็มีแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาตามลำดับความสำคัญ เช่น ต้องเร่งเคลียร์ถนนสาธารณะในชุมชน ให้สามารถใช้งานได้โดยเร็ว และเพื่อให้ความช่วยเหลืออื่น ๆ ที่จะตามมาสามารถเข้าถึงจุดที่ต้องการความช่วยเหลือได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีการจัดตั้งครัวกลาง ศูนย์แจ้งเหตุ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที ในกรณีที่เป็นภัยพิบัติขนาดใหญ่ อย่างเหตุน้ำป่าทะลักท่วมและดินสไลด์ที่บ้านหัวควร ซึ่งมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนพร้อมกันเกือบ 200 ครัวเรือน ในการรับมือสถานการณ์ดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลกมลา ก็มีแผนงานในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ อาทิ อำเภอกะทู จังหวัดภูเก็ต สำนักงานป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน ทหารบก ทหารเรือ รวมถึงกลุ่มพลังมวลชนจิตอาสา เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด ในส่วนของการแก้ปัญหาให้เกิดความยั่งยืนนั้น ในการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตถึง2รอบของอดีตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนั้น อดีตนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กรมป่าไม้เร่งดำเนินการโครงการฟลัดเวย์หรือทางระบายน้ำเพื่อชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลงและแก้ปัญหาดินสไลด์ในพื้นที่บ้านหัวควรหมู่ 5 ตำบลกำมะลาโดยอนุมัติงบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน 70 ล้านบาทในการดำเนินการและมอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นผู้ออกแบบโครงการ จากนั้นในการลงพื้นที่เพื่อดูทิศทางการไหลของมวลน้ำอดีตนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้แขวงการทางภูเก็ตเร่งทำโครงการขยายท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้ทางหลวงชนบทหมายเลข 4030 ซึ่งปัจจุบันมีสภาพเป็นคอขวดกีดขวางทางน้ำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพียงพอต่อการไหลของมวลน้ำในช่วงฝนตกหนักเพื่อระบายลงสู่ทะเลโดยเร็ว เป็นเรื่องที่ดีมากที่อดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่มาดูปัญหาและสั่งการแก้ไขปัญหาต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงซึ่งมีความพร้อมทั้งเรื่องงบประมาณด้านวิชาการสิ่งแวดล้อมและด้านการออกแบบวิศวกรรมเช่นกรณีการสร้างฟลัดเวย์และการขยายท่อระบายน้ำใต้ทางหลวง 4030 จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาที่เกินกำลังและสะสมมานานให้กับตำบลกำมะลารักษาราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลากล่าว
มันก็ ช่วยนะช่วยในการหนึ่งถ้าได้ทำตรง คือทางหลวงที่มันตัดสมัยก่อนมันไม่มีทางหลวงที่มาพาดผ่านมันเป็นทุ่งนาเนี่ยพอตัดทางหลวงผ่านปั๊บ น้ำที่มันไหลลงทะเลปกติของมันอยู่ในคอขวด
คอขวดคอขวดนะสภาพคอขวดนี่ก็
แล้วสภาพ ชุมชนที่มันเปลี่ยนไป
อืม
ข้างคลองนี่ก็แคบลงนะมีการจับจองพื้นที่มีการก่อสร้างนะแล้วก็ทำอะไรที่มันขาดเขาเรียกผังเมืองในสมัยเก่านะ
อืม
มันไม่ชัดเจนเหมือนสมัยนี้ก็เลยทำให้การระบายเนี่ยแน่นอนมันก็น้อยลง
น้อยลง
ประสิทธิภาพมันน้อยลงในขณะเดียวกันไอ้น้ำมวลน้ำเนี่ยมันยิ่งมากขึ้นทุกวัน นะครับตกครั้งหนึ่งโอ้มันตกแช่ บนภูเขาที่เคยอุ้มน้ำไว้ได้ก็อุ้มไม่ได้แล้วสมัยนี้ตกลงมาแป๊บเดียวก็ลงมาเลยนะครับสองโครงการเนี่ยมันให้ประโยชน์คนละอย่างกันนะครับ ก็คือตรงฝายชะลอเนี่ย มันก็จะลดความสูญเสีย
ในเรื่อง
ลดในเรื่องของเอา
ดินสไลด์นะ
ดินสไลด์หรือว่าไอ้น้ำแรงน้ำที่ลงมาทีเดียวเนี่ยทำให้มาอะไรอะท่วมบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยนะมันก็ช่วยได้เยอะงั้นถ้าชะลอมันลงมา และอีกส่วนหนึ่งในโครงการที่ว่า เมื่อมันลงมาแล้วเนี่ยให้มันออกไปเร็วที่สุดก็คือไอ้ floodway ไอ้ทางหลวงเนี่ยแน่นอนนะครับถ้ามันน้ำมันได้ ออกไปให้ไวที่สุด ก็มันจะไม่คารอระบาย